ตามผมอยู่นี่แหละผมว่าขายขายแล้วบอกอย่างนี้เขาไม่ขายต่อ
สบายดีครับพี่น้องครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ตลาดนัดโคกระบือบ้านโนนสวรรค์อำเภอปทุมรัตต์ จังหวัดร้อยเอ็ดครับ มื้อนี้เป็นเสาร์วันจันทร์ที่สาม เดือนมีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ครูมวลชน ลงมาทางทงกุลาหองไห้นะครับ มาเบิงราคางวดทางทงเพียงใด นะครับโดนจังไดมา เออ ก็มีงัวก็เบียพี่น้องในเบิ่งอยู่ครับ มีหลากหลาย
ว่าจะขาแมงใช่หันเอาหัน เอาแมงเอาบุญสนามอีก
เฮ้ย <laughs>
คืออยาก
ขายแล้วบ่ครับดิ
ขายแล้วครับ
จักบาทละเนี่ย
คู่นี้สองหมื่นกว่าครับ
สองตัวไถสองอ่ะ อืมนั่นแหละครับสองหมื่นกว่าสองตัว
ทั้งหมดก็ได้ขายแล้ว
ครูมันชนถึงน้ำผ้าพี่น้องมาเบิ่งบาทสำรวจราคางัว ส่วนมากบ่มีควายหรอกครับมีเล็กน้อยนะครับส่วนมากมีแต่งัว ทางไอ้ ตลาดบ้านโนนสวรรค์ หรือบ้านโพธิ์ดอนเท่านะครับตะเกาน่ะ เอาพี่น้องชมบรรยากาศนะครับเดี๋ยวยังสิเลี่ยนถามราคางัวพี่น้องเบิ่ง สบายดีครับสบายดีขายหมดแล้วบ่ เฮ้ แม่นหมดเตียนอ่านี่ แม่สาว เอาจักบาทอ่านี่ หมื่นสอง งามอยู่ดิล่ะ หมื่นสองครับสูงร้อยสามสิบบวกแม่สาวหน่อย
หมื่นห้าพัน
แข้งขาดี มุนี่แม่นบ้านอ่ะ อันนี้ผูแม่นี่ผูเอาจักบาทนี่
ตัวนี้หกพันห้า
หกพันห้าตัวนั้นเด้
หกพัน
หกฮะ
หกพัน
หกพันอันนี้หกพันห้า ห่วยมันเป็นยัง
เตียวแก่เนี่ย
ฮะ
เตียวแก่
มันได้แก่เนาะ ต่อรองได้ตุกโต เอานี่สาวหน่อยครับหมื่นสอง ไม่จากไสอ่ะ
เกษตร
จากเกษตรที่ใส่เฮานะเอาฝากเบอร์โทรพี่น้องนะ
ศูนย์แปดเจ็ด
ว่าไป
แปดศูนย์แปดเจ็ดแปดหกเจ็ดห้าสามสี่สาม
อ้าวมันมันนะครับเด้อ
ครับ
ว่าได้กินคอลิ้นหนึ่งว่ะ
สบายดี
สวัสดีครับท่านนายก
ฝอยฝอยอย่างนี้นี่
ผม
ไว้เดียงขายง้อกันนะ
ผมมาซื้องัวขายงัวผมต้องเอาเลี้ยงงัวบ่ได้เอาเลี้ยงอื่น
ใส่ใส่ล่ะ
หนึ่งโคมสองโคมสามโคมตัวหนึ่งนั่นอาจจะขายบ่หมดจ่อย
ฟาดที่เทิงคือเอาจริงเถอะเนี่ย
เอาจริงได้มื้อนี้
เอาเท่าไหร่นี่
ตัวนี้
สวัสดีครับ
ตัวนี้หมื่นหมื่นห้าพันครับ
เอาเท่าไหร่นี่ หมื่นห้าพัน
แม่น
ลูกผัวกับลูกแม่
ลูกผู้ ลูกผู้เป็นพ่อพันธุ์ได้แต่สมมติมันใหญ่ขึ้นมา
เออ
นี่
มันแมนอยู่มันได้เป็นได้เหมือนตัวทกอ่ะ
สิเมียท่านทำงานมาแล้วครับพ่อน่ะ
เหมือนเพียงที่บ่ท่านเงินที่หกหกโมงกว่าหนึ่งแล่นรถยี่สิบนาทีตัว
นี่ โคมนั่นหมื่นสอง
สาม ไอ้เท่าไหร่ก่อนดิ
หมื่นห้าพันโคมนั่นหมื่นสองพัน
หมื่นห้าพัน โคมนี่หมื่นสอง
แม่ลูกเมียหมื่นสอง เดี๋ยวรักได้เห็นบ่นั่น
ครับครับครับเจ้านายครับ
ไปไหน
กินน้ำมาแบบนี้ดิ ร้อยสามสิบบวก
อันทกขึ้นขืนให้ลาว่าเอาดอกเงิน
ตัวไหน ตัวไหนอีกเคย
บ่ปรับบ่ไหม
ตัวเดียวเท่าไหร่นี่
ตัวนี้สองหมื่นสองพัน
สองหมื่นสองพัน
ลูกลูกผู สองหมื่นสอง
ลูกผู้แม่นผสมอีกไป
แม่ว่าผสมบ่หูบ่ได้ถาม
อืม สองหมื่นสอง
เออ ตัวนี้ตัวนี้หมื่นสาม
อันนี้หมื่นสาม
หมื่นสามพัน
อืม ต่อรองได้
ต่อรองได้
ก็ไปอาทิตย์หนึงเอาเขามาขึ้นนี่แหละเพราะต้องเอาไป
เออรับประกันรับประกัน
คือให้หัดบัตรให้เบอร์โทร
รับประกันยังไงเพิ่น
รับประกันทกถอน
เออ
รับประกันทกถอน
เออก็รับขันมาทกมาถอนกลับมาหานี่ละจูงมาสนามเนี่ย
เออ บ่บ่ปรับจะเสียเงินเข้ามาเท่าไหร่ไม่เสียค่าใช้จ่ายเอาขึ้นพอเขา
เอาฝากเบอร์โทรก่อนสิขายงัว
ศูนย์แปดเจ็ด สองสามแปดหนึ่งสามสามสอง
เอามันหมานครับ
รับส่งที่อำเภอเมืองสวง
เออปาดอำเภอเกษตรก็รับส่งเพิ่นแหน่สิไปดิ
บ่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 ได้บ่ได้เอาแต่เมืองสวง
<laughs> เอาแค่นั้นเลยยังก่อน
ครับครับไปโชคดีนายก จะหาทายกับไปไทยไปไทยต้องมียิ่งหลาย
จะจมอ่ะ
เอาจังหวะแล้วเดี๋ยวจังหวะเนี่ย เอาเดี๋ยวจังหวะเดี๋ยวจังหวะ เดี๋ยวเดี๋ยวจังหวะ แต่เจ็ดพันขายบ่ได้ เอาเจ็ดห้าไปยกรถใจเลยบ่เฮ็ดไปหรอก
เอาเจ็ดหากระจายตัวขายแล้วตัวนี้ ไอ้
จ่ายเพิ่นเลยเจ็ดพัน
เจ็ดพันขายบ่ได้ขายเจ็ดพันหาได้ก็ขายเลย ขายเลยจ้ะ เอาเสีย มาได้ก็จุดรูปเพื่อนเนี่ย
ตัวไหนเนี่ย
เอามาจากตัวมือเนี่ย
สองสามสี่
เก้าตัว เอาเปิดตัวไหนก้อนนี่อันนี้ เปิดตัวไหนก้อน
สามหมื่นหกพันห้าตัวนี่
ไม่หนัง
สามตัวเอ้ยห้าตัวสามหมื่นหกพัน
หนึ่งสองสามสี่ห้านี่เนี่ย
ครับ เอาถือว่าได้ป่ะเนี่ย
สามหมื่น สามหมื่นหกครับนี่ไล่เอานี่ นี่แหละครับห้าตัวสามหมื่นหก อันนี้อัน แม่แม่ท้องปะ
ตัวนี้ลูกแม่นี่
โอ้นี่ลูกแม่นี่ อัน
ตัวนี้ลูกแม่นี่
ตัวไหนตัวน้อยบ่
ครับ
เอาสองคม อันนี้แม่สาวน้อยตัวนี้
ครับแม่สาวน้อย
สามหมื่นหก ห้าตัวนี่ครับ แยกบ่คันแยกอะ
แยกครับแยก
คมนั่นเราจะบาท
พวกนั้นเอา เจ็ดพัน
คมนี่
เดี๋ยว สองหมื่น
ครบนี่ไหม
งานสามตัวนี่
อืม ตัวน้อยเอาเท่าไรตัวน้อย
น้อยเอาเจ็ดสิบห้าร้อย
เออ ตัวนี้เด้
เดี๋ยวสามพันห้า
หมื่นสามพันห้า
ตัวนี้เอา กูนี่ก็สามพันห้าตัวนั้นก็หมื่นสามพันห้ากัน
ตัวไหน
พวกนี้ หมื่นสามพันห้า
อันแดงนี่ลูกลูกขาวนี่บ่
ครับ
เอา
เดี๋ยวลูกขาว
หมื่นสามพันห้า
ครับ
ตัวพุ่นจังเดียว
แม่เดียว ท้องว่าง หมื่นสามพันห้ากัน
ตัวไหน
หมื่นสามพันห้ากันตัว
เดี๋ยวลูกดู นี่ก็หมื่นสามพันห้าครับ เอาหลากหลายครับพี่น้องราคาเนี่ยว่าพ่อฟัง เอาฝากเบอร์ให้พี่น้อง
อ่าศูนย์แปด
อืม
สามสามสามเจ็ดห้าสี่ศูนย์สามครับ
เอามันมัน
ครับผม
สวัสดีอ่ะขายเบิดแล้วบ่ ขายยังไง ได้หลายเนี่ย แม่ลูกเขาเท่าไหร่นี่ กลัวเท่าไหร่ หมื่นสองลูกผู้ นี่ครับหมื่นสองตัวใหญ่นี่แม่ขาวลูกแดง ตัวนี้เดี๋ยวอาแม่นวะ ตัวนี้เอาเท่าไหร่นี่ เก้าพันห้าตัวนี้เด้ตัวดำ ฮะ หมื่นสาม นั่นแม่ลูกกับแม่นบ่ อ๋อเดี๋ยวเท่านี้ ต่อรองได้เนาะ มาจากไสอ่ะ จากแกตุเอาฝากเบอร์โทรให้พี่น้องนะ
โอ้ยบ่โทษครับ
เออเอาห้อยหยัง เออเอามันหมานเด้ออ่ะเด้อ นี่แหละครับฟังราคางัวไปเรื่อยๆ ขายหมดแล้วบ่อ่ะ โอ้เอามันหมานมันหมาน ซื้อแล้วบ่ครับนี่ ได้จักบาทนี่
ขายแล้วผมว่าจะราคานะเพิ่นครับผมไปส่งว่าซื้อ
โอ้
หมื่นโอ้หมื่นสองพันสี่ร้อยครับ
โอ้ อืม นี่วัว สบายดีอ่ะ
สวัสดีค่ะ
เอา ย่างตัวเดียวนี่บ่
เหลือคู่หนึ่งค่ะ
แม่สาวบ่นี่
แม่นค่ะทับแล้วล่ะแต่ว่าท่านได้ทานเนี่ยค่ะ
ทับ ทับได้จักมือแล้ว
ทับได้สิบกว่ามือ
ฮะ
ทับได้สิบกว่ามือค่ะ
โอ้เปิดไว้จักบาท
ห้าเราเปิดเท่าไหร่เราห้องหกสิบห้าเนาะ หกพันห้าค่ะ
หมื่นบ่
หมื่นหกพันห้าร้อย
ตัวนั้นเด้
ตัวนั้นหาหกพัน
หมื่นหกหมื่นหกพัน
แม่นหมื่นหกค่ะ
อืมมาจากไสอ่ะ
มาจากใกล้ๆนี่ละ
อืมต่อรองได้ทุกตัว
ค่ะตัวลงไหน
เอา หมื่นหกพัน
เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปบาย
โอ้สูงดีอยู่ ร้อยสามสิบห้าบวก ทกทื่นพลับพื้นหมดล่ะครับประกันรับประกันให้พี่น้อง
จูงยางไงดอก มันบ่
เอาต่อรองได้ฝากเบอร์โทรเนี่ย
ศูนย์เก้าแปดห้า
ศูนย์เก้าแปดห้า
แปดเจ็ดหนึ่ง
แปดเจ็ดหนึ่ง
เก้าเก้าหก
เก้าเก้าหกเอาสาธุอ้นหมันครับ เอางามอยู่นะครับพอเรียกอยู่
งามงามเยอะ
โค้งโค้ง สวัสดีครับสวัสดีครับขายเมื่อเลยขึ้นนางเศร้ามีแห้งแล้ว
ครับผม
แม่ลูกดีวะอ่ะ ทั้งสองคมนี่วะ
อ๋อคมเดียวครับพ่อ
เอาจักบาท
เปิดไว้สามพันห้าครับผม
หมื่น
ครับผม
เอาพี่น้องเบิ้งสามหมื่นสามพันห้า เอองัว
ไว้ซื้อจักสิได้บ่ได้หรอก
เออคนใดพอขายได้ก็ขายสลาเอ้ย หมื่นสามพันห้าครับ สูงร้อยสามสิบแม่ท้องว่างหรือผสมแล้ว
ว่างว่างครับ
อืม รับประกันตามนี้ให้เพิ่น มันได้ลูกจักโตหรอ
ลูกมันสองโตสามโตแล้วครับผม
อืมอืมมามาจากไสอ่ะ
เนี่ยอยู่เนี่ยเอามาแต่ทั้งหุ่นกระสังหุ่นแล้วครับผม
อืมกระสังสุรินทร์บ่
ครับผม
เอาฝากเบอร์โทรพี่น้องนะเพิ่นอยากได้
ศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
แปดศูนย์
แปดศูนย์
เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์
เก้าสามศูนย์ครับ
เก้าสาม
ครับผม
นะครับมันมันครับ จุ่มนี่เท่าไรอีกเนาะจุ่มนี่ สาธุ ได้ได้มาซื้อมาขาย
ครับผม
หางว่าไปกินเมียง
กันนี่เนี่ยดังยืนสักลากอยู่นี่เนี่ย
มันก็ได้อยู่กันมันเต็มบวช
จะได้ตัวนั้นบ่ เพิ่นเปิดเท่าไหร่น่ะ
มันเปิดเท่าไหร่บ่นี่ เบิ้ลห้าร้อยคือกันครับ
เออเออ
คู่กันเนาะ
งูนี่น่ะล่ะ
นี่แหละครับให้กันเลย
ทั้งหมดเนี่ย
แม่นครับ
ตัวละหมื่นห้าร้อย
แม่น
ต่อรองได้คือเก่า
แม่นครับ
หมื่นห้าร้อย มีแต่ผูหมดเนี่ยตัวทอดมักตัวนี้ก็ได้มักตัวใหญ่ก็เขาเนี่ย มันต้องมีไอ้ลำปีนะจังหน่อยเศร้าละ ตัวพุ่นแมนมาลูก
ตัวแม่กับแม่นครับ
เอาเท่าไหร่ตัวแม่นั่น
ตัวแม่ได้หกพันห้าร้อย
เนี่ย
เออผมมีผมมีหลักเลย
บอก <laughs> เอา นี่หกพันห้าร้อย เบิ่งเอา บ่
แม่ใหญ่
เมียพุ่นบ่แม่นแม่นบ่
ๆบัวครับนี่ล่ะแม่นี่ล่ะ
เอออันนี้หกพันห้าร้อยหมู่นี่หมื่นห้าร้อยหมดสี่ตัวเรียกเอามักตัวใดต่อรองได้มาจากไสล่ะ
นี่แหละครับอยู่ไอ้ บ้านดอกรักข้างล่างเขานี่แหละ
เอาฝากวีโทรให้พี่น้อง
ศูนย์หกสี่ครับ
ว่าไป
ศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์เจ็ดเก้าหกครับ
ห้อยหยัง
ห้อยต้นครับ
เอามันหมานะลูกเด้อ
ครับ
มันหมานมันหมานพอย่างก่อน สวัสดีครับขายเบิดแล้วบ่ มาหาเบิ้งเออเบิ้งมักตัวจะเอาตัวเบียร์คือเอาตัวผู้
ได้ยังไงก็เอาหมด
เออเอา ได้อยู่ดอกราคามันก็พอฟังอยู่
อยู่ไส อยู่คนละฝั่ง
สวัสดีครับพ่อลุง
ครับครับครับ
ขายเบิดแล้วบ่ ไหนตัวไหน
เหลือตัวนี้
ตัวนี้เอาจักวันนี่
แต่ละเพิ่นสามพันหมื่นสาม
หมื่นสามหมื่นสามหมื่นเพิ่นไหนหมื่นสองขายได้ก็ขายขายบ่ได้กัน เอาเบี้ยบ้านตัวตัว หมื่นสามครับ ตัวนี้ก็ตัวนี้ก็หมื่นสามบ่
ตัวนี้หมื่นพันครับ
หมื่นพัน หมื่นพันครับ
มันหายทิพย์อยู่บ่ แถวคนคงแถว
โยฝากผ้านี่
ต่อต่อรองได้เนาะพ่อลุง ต่อรองได้เนาะ
ต่อรองได้ครับ
เพิ่นให้หมื่นสองมาขายสิเอาเท่าไหร่มองเอา
เอาหมื่นสามเราไปขาดกันนี่นะให้เราไปเลี้ยงเรามึง
เอาฝากเบอร์โทร
ครับ ศูนย์เก้าแปด
ว่าไป
สองสามห้าสามหนึ่งศูนย์ศูนย์
ว่าจากไสครับ
ท่าตูมนี่ครับ
เอามันหมันครับ
ครับครับก็เราพังประภาส กำลังเริ่มกินยาว่างเกี่ยวกับแล้ว
ว่าใบบ่อยากดอกเข้ากี่ไปนี่
โอ้ยจุ่มนี่ตัวนี้ อ๋อหวัดดีครับหวัดดีครับ จุ่มนี่เอาจะได้จะได้จุ่มนี่ ไผเจ้าของงัว
ครับผมครับผมครับ
เอาตัวละเจ้าบาทลาน
ตัวละแปดพันครับ
งูน้อยๆนั่น
แมนมูหน่อยๆตัวนี้หมื่นสี่
ตัวนี้เด้ หมื่นสี่ตัวนี้เด้
งัวผู้อื่นครับ
โอ้ หมูนั่นตัวละแปดพันครับอันนี้หมื่นสามตัวเดียวเนี่ยแม่
ครับ
อืม เอาไผเลี้ยงพ่อเลี้ยงก็ได้แม่นี่ สูงร้อยสามสิบบวกอยู่ ตัวผู้ตัวผู้ตัวละแปดพัน ต่อรองไหนคือเขา
ครับแมน
<laughs> มาจากไสอ่ะ
มาแต่บ้านน้ำอ้อมเมือง
บ้านนำอ้อมเมืองเตาใกล้ๆกันเนี่ยเนาะ
ครับผม
ฝากเบอร์โทรพี่น้องเนี่ย
ครับศูนย์เก้าแปดสามสามเจ็ดเก้าหกห้าสี่
อ้าวมันมันหมานครับมันหมานครับ
ครับผมครับ
ขายเบอร์ละติพอลุง
เออพอกันสิมาครับ
พอก็สิมามาซื้อหรือมาขาย
มาซื้อครับ
มาซื้อมาจากไส
อันเราสนบ่อ
อ๋อ อืม เอาเอาเท่าไรเอาหัน
มันแมนอยู่มันขาดขันบ่ขาดจะไปนี่หยังเราก็ซื้อเกินแล้วเนาะ
เมียลูกครับ เนี่ย กำลังติดต่อรอกกันอยู่ นี่คือกล้วย กล้วยไผ่นอครับนี่ อืม นี่เป็นแม่ลูก
แม่งัวได้นี่แม่งัวของใหญ่
ขายเท่าไรอันอันนี้
ผมเดียวหกพัน
หกพันซื้อ อืมหกพันซื้อครับ
กล้วยกล้วยผมนะครับ
เอาเท่าไรอันแม่ลูก
กล้วยว่าเศร้าสองครับลูกแม่นี่
อ๋ออันนี้เศร้าสองครับ ลูกแม่สองหมื่นสอง งัวนี่จักมีจักตัวงัวคือแม่นหมด
ผมเอามาสิบสองบุเลย ได้ขายสอง
ยังเท่านี้ติด
แม่นเลย
อันนี้แม่ลูกแม่นวะนี่
อันนี้แม่ลูกของเพิ่น
โอ้ หมูนี่ตัวจักบาทหมูนี่ครบนี่
แม่ลูกว่าหมื่นสอง
หมื่นสอง
ครับ
ลูกปู หมื่นสอง
ซื้อมาอยู่บ้านชาติมันนั่นแหละ
สิบเจ็ดร้อยละ
ตัวแดงกับราคาเท่าไหร่ตัวแดง
หมื่นสองครับ
หมื่นสอง
ตัวนั้นหมื่นสาม
ตัวไหนตัว
ตัวมุม
มุมผูมันปะ อืมเอา นี่หลากหลายพี่น้องเรียกมาจากไสครับอ่ะ มาจากไส
ผมมาจากชุมพลเขา
โอ้มาจากชุมพลเอาฝากเบอร์โทรพี่น้องนะเพิ่นจะได้
เก้าแปด
ว่า
สี่สี่เก้า แปดหกห้าหนึ่ง
เอามันมันนะครับ
ครับ
สบายดีอันอัน ขายเบิดแล้วบ่
บ่ได้ครับผมมาซื้อไว้
ได้ได้ไปหั่นจะซื้อเอาแม่นั่น
บ่
ไม่หยุดก่อน
ฮะ
มาหาเห็นนั่นนี่มันบ่ถึงกล่อง
บ่ถือแค่ไหนทำมาหากินคือบวชเจ้านั่นล่ะ ไปยายเสียงไง
บ่ถึงสองแสน
เขายังเสียงว่าอะไร
บ่ได้หรอ
สวัสดีครับเป็นหยังซุ่มหยังบ้างเนี่ย
เบิ่ง
ของดีเบิ่งของดี
ซุ่มงัวงามครับ
ว่าออกลูกบ่
ครับ
ลูกผู้หรือลูกแม่ล่ะนี่
ลูกผู้ครับ
โอ้ได้นะพญาเข็ม
พอไหน
เป็น
มันคือรอดแท้
หัวเข็ม
หัวเข็มหัวเข็ม
เออ
หัวเข็ม
หัวเข็ม
หัวเข็มทับก้ากับมือว่าซั่น
อืม
เอาเอากับมือ
เอาจักบาทละครับ
หกปัญหานะพญาเข็ม มันก็เอาอ่ะ
พอลุงเอาตัวไหน
แปดพันห้า
หมื่นหมื่นบ่
ผ่านผ่านหมื่น
หมื่นแปดพันห้าโคมนั่นแม่นบ่
ลูกบอก
หมื่นแปดพันห้า โคมนั่นสองหมื่น
งวดสองหมื่น
อันนี้ดิ
อันนี้เก้าพันห้า
เอา
เก้าพันห้าต่อได้
ต่อได้ทุกโต
ต่อได้ทุกตัว
มาจากไสครับ
มาจากบ้านโทโล
มาตะวันโทโล
แม่น
เกษตรวิสัย
บ้านโทโลพี่ปอบได้หลาย
เดี๋ยวนี้มีบ่
มี
เอาฝากเบอร์โทรให้พี่น้องเนี่ย
เบอร์โทรเบอร์ไหนตัวเข็ม เบอร์เบอร์โทร
จำบ่ได้บ่ได้บ่ได้จำเบอร์โทรของบ่ได้
จำบ่ได้อยู่น้ำเมียพุ่น
สา
ผมครับ
สาธุเอา
ว่าท่านได้เบิ่งกันเด้อ
เบิ่งอยู่
เอาสาธุว่า
ศูนย์เก้าเก้า
ว่า
สองศูนย์ห้าสองสองห้าสี่ครับ
เอามันมันนะครับเด้อโชคดีโชคดี
เมียสองเมีย
ขี่กันกันเหลียวคิดไว้ดี แปดพันร้อย
รู้มันคิดว่า
สบายดีครับแม่ลูกเท่าไหร่ล่ะ
แม่ลูกสองหมื่นสามพันห้าครับ
สองหมื่นสามพันห้าลูกหาเงินหาทองไหมลูก สองหมื่นสามพันห้าลูกผู้ให้ลูกแม่
ลูกครับ
เอาลูกลูกลูก ถ้า พอลูกหาเงินตัว สอง สองหมื่นสามพันห้า ต่อรองได้ แม่ผสมอีกเป็นล่ะ
จักได้ครับ
อืม
ซื้อมากัน
อืม สูงสูงร้อยสูงร้อยสี่สิบบวกสี่สิบห้าบวกขึ้น สูสีร้อยห้าสิบเงาอยู่
พ่วงดี
เป็นตะเลี่ยงอยู่มาจากไสล่ะ
มาจากพยัคฆ์ครับผม
เอาฝากเบอร์ให้พี่น้อง
ศูนย์แปดสองครับ สองศูนย์สาม สองสี่หกหนึ่งครับ
ต่อรองได้คือเก่าเอาให้มักน้ำ
ครับผม ไปพยัคฆ์ครับ
ตามนั่นแหละครับ ขายได้หลาเด้อย่างก็ นี่แหละครับบรรยากาศตลาดงัวบ้านโนนสวรรค์อำเภอปทุมรัตต์จังหวัดร้อยเอ็ดเฮา นะครับมีให้พี่น้องราคาก็พอฟังอยู่ครับราคานี่ก็ พอซื้อ ให้ก็มาเลือกเอาครับ คันมีหมองเลี้ยงนี่แหละคันบ่มีหมองเลี้ยงจะซื้อไปหญ้าอื่นฝนบ่ตก คลิปนี้ฝากต้อนพี่น้องไว้ส่ำนี้ครับขอให้พี่น้องมีความสุข อยู่สุขกินเย็นกันทุกท่านน่ะร่ำรวยร่ำรวยสาธุ